ก็ทำการบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นเลยนะครับผมจะบิดโดยการกะเอาประมาณที่ครึ่งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมช่างแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคในการเพิ่มกำลังรถนะครับให้กำลังต้นนั้นแรงขึ้นกว่าเดิมนะในกรณีที่รถของเรานั้น ต้นอืดต้นไม่แรง ต้นไม่ค่อยมีกำลังหรือต้นกำลังน้อยหรือกรณีรถของเรานั้นมีกำลังอัดน้อยมีเทคนิคดีๆเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและ FC นะครับนั่นก็คือการบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ เลือกฟันเฟืองตัวใดตัวหนึ่งนะก็คือผมได้ mark เอาไว้แล้วซึ่ง mark ของฟันเฟืองตัวนี้นะมันจะตรงกับลิ่มพอดีครับ ก็คือเราจะทำการบิดเฟืองนะครับ เพื่อเรียก กำลังรถให้แรงขึ้นนะในช่วงต้นนะครับ แล้วก็ มีการบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นเพื่อให้แรงในช่วงท้ายหรือเรียกว่า ท้ายลึกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่สาย modify เขาก็มักบิดเฟืองกันนะครับซึ่งเฟืองโซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตรงมู่เล่จานไฟนะครับคือฝั่งนี้นะครับ การบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นนี่นะครับไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะบิดก็บิดเลยนะครับไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC อย่าเข้าใจผิดนะครับ คือการที่เราจะบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นเนี่ยก่อนอื่นเราต้องรู้กำลังรถของเราก่อนนะครับ ถ้ารถของเราเนี่ยเราขี่แล้วรู้สึกว่าทำไมต้นมันเหี่ยวจังมันไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงกำลังอัดก็น้อยเราก็ทำการบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นเพื่อเรียก กำลังรถให้แรงขึ้นนะครับก็คือโดยการบิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ บิดตั้งแต่ 0.1 0.5 อย่าเกิน1มิลนะครับ ก็จะช่วยให้เราได้กำลังต้นมากขึ้นนะครับ ส่วน รถใครที่แรงอยู่แล้วโอ้ต้นนี้จัดจ้านมากเลย แต่อยากได้ แรงปลายมากขึ้นฮะก็บิดตามเข็มนาฬิกานะครับก็คืออย่าเกิน1มิลนะครับ บิดแต่พอเล็กน้อยก็พอนะครับ คือ การที่เราเนี่ย บิดเฟืองโซ่ราวลิ้น มันก็คล้ายๆกับการ บิดเฟืองแคมนะฮะ แต่มันคนละตัวกันนะครับ ก็คือการบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นเราเล่นรถ มีกำลังหรือว่าแรงปลายตั้งแต่ช่วงล่างเลยนะครับดู mark เลยนะครับ mark ตรงเฟือง โซ่ราวลิ้นฮะตรงกับลิ่มนะฮะเห็น mark นะครับผม mark เอาไว้จะสังเกตได้เลยนะครับว่าผมทำลูกศรเอาไว้ ถ้าบิดเฟืองนะฮะตัวนี้นะครับ ทวนเข็มนาฬิกาจะได้กำลังต้นนะครับ แต่ถ้าบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นถอยหลังหรือตามเข็มนาฬิกาตรงลูกศรนี้นะครับ ก็ จะได้แรงปลายนะครับก็เดี๋ยวผมทำการ บิดเฟืองโซ่ราวลิ้นเลยนะครับก็คือเจตนาผมตั้งไว้ที่ ไม่ให้เกินครึ่งมิลนะครับ คือผมบิดไม่เยอะนะครับ ก็เผื่อ save พวก วาล์วเกี่ยวเฉียวชนลูกด้วยนะครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับนี่คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ อัดเข้าเลยนะครับก็ทำการบิดเฟืองโซ่ราวลิ้นเลยนะครับ ผมจะบิดโดยการกะเอาประมาณที่ครึ่งมิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอเข้าไปเบาๆก่อนนะครับ ทีนี้ก็เคาะให้สุดเลย สุดแล้วนะครับฟังเสียงนะครับ เฟืองโซ่ราวลิ้น เข้าสุดแล้วนะครับ คือตอนนี้ FC น่าจะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับคือว่าผมบิดเฟืองโซ่ราวลิ้น ทวนเข็มนาฬิกานะครับคือมาด้านนี้นะครับตามลูกศรนี้นะครับ บิดทวนเข็มนาฬิกาจะสังเกตเส้น ที่ผม mark ไว้นะครับ ชัดเจนว่า มันเยื้องมาฝั่งนี้นะครับผมกะเอาประมาณครึ่งมิลนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้กำลังต้นที่จัดจ้านขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการ modify นะครับช่วงล่างนะฮะไล่แต่ช่วงล่างขึ้นไปเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC คนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ติดตามช่องช่างแดงเมืองฉอดไว้นะครับเดี๋ยวผมมีความรู้อะไรดีๆก็จะมาบอก FC ต่อนะครับ